สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สวนจตุจักรนะครับ วันนี้เรามา เดินเล่นกันตรงนี้ว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะพาไปตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปครับวันนี้จตุจักรมีอะไรบ้างไปดูกันครับ แต่วันนี้นะทุกคนที่เรามาที่นี่เราจะมาตามหา หมูย่างอบน้ำผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนไม่ได้มาทานนานแล้ว แล้วก็อร่อยมาก นะครับ ตอนนี้เราจะตามหาร้านหมูย่างเจอแล้วครับ ทุกคนนี่เป็นหมูย่างน้ำผึ้ง เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่นะครับ เอาแค่หมูย่างสองขีดครับนี่ทุกคน มีหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งหมั่นโถซาลาเปาตอนนี้เราสั่งหมูย่างไปแล้ว สองขีดนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันว่ารสชาติยังเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โหน่าทานมากเลยครับ ย่างกันตรงนู้นเลย แต่ที่นี่อร่อยจริงอยู่มานานมากเลยนะครับโอ้โห หลายสิบปีแล้วครับนี่ นี่ขีดละหกสิบบาท
พี่ค่ะรับไม้จิ้มไหมคะ
เอาครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ เพื่อนๆตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับเป็นหมูย่างน้ำผึ้ง นี่ สั่งมาสองขีดขีดละหกสิบบาท ซึ่งอร่อยมากนุ่มมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะขอตัวทานก่อนนะครับ ร้อนมากตอนนี้ อืม นุ่มจริงๆครับทุกคน อร่อย นุ่มจริงๆ อื้อฮือ อร่อยมากครับ ครับทุกคน ตอนนี้ สมใจอยากแล้วครับนะครับตั้งใจมากินตัวนี้เลยหมูย่างเลยอร่อยเหมือนเดิมครับ อืมแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่อิ่มครับเราจะไปกินอะไรต่อ นะครับเพราะโซนที่ผมอยู่ตอนนี้ เป็นโซนของกินทางนั้นเลยนะครับ ในด้านหลังนี่โอ้โหเพียบเลย แต่พอเรากินแล้วเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ทานกาแฟเดี๋ยวต้องไปหาร้านกาแฟก่อน นะครับว่าในนี้มีร้านกาแฟอะไรบ้าง นะครับ นะครับโซนที่ผมเดินตรงนี้อ่าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบ ของชำร่วยนะครับทุกคน นะครับขายดอกไม้แห้งดอกไม้ปลอมนะครับ เป็นในส่วนของของชำร่วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ โซนนี้ที่เราเข้ามาก็จะเป็นพวกนี้ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นของ ชำร่วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมั่วหมดแล้วไม่รู้ว่าตรงไหนอันนี้ผมเดินมาจากตรงเอ่อ อะไรนะฮะตรงตึกแดงนะครับเดินเข้ามาก็จะมาเจอโซนพวกนี้ก่อนเลย ไปครับเดี๋ยวพาไปเดินดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอของกินอะไรที่น่ากินนะเดี๋ยวเราพาไปนะครับ อ๋อนี่ก็จะขายพวกอโรมานะครับเครื่องหอม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านญี่ปุ่นนะครับ ขายของญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ ทุกคนเป็นร้านเรามาเจอร้านแบบร้านขายแบบ ร้านญี่ปุ่นนะครับน่าจะเป็นพวก อะไรครับพวกนม ชาเขียวอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวแวะเลยนะครับมีนม นี่เป็นนมญี่ปุ่นชื่อร้านมิรุคุนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเมนูกันนะครับ กาแฟนี่เป็นกาแฟไงครับ อันนี้กาแฟปั่นอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อครับได้ได้เอาเอาแก้วหนึ่งก็ได้ครับ ครับผม ทุกคนตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับมีที่นั่งด้วย คือตอนนี้เราสั่งแล้วนะครับเป็นเมนู กาแฟนะครับกาแฟนมปั่นนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันดูนะครับ ทุกคนเมื่อกี้เราก็เติมพลังไปแล้วนะครับให้เครื่องดื่มเย็นๆแก้ร้อนไปแล้วตอนนี้เรามาเดินโซนข้างในซอยกันบ้าง อันนี้จะเป็นโครงการสิบเจ็ดซอยเก้านะครับทุกคนก็จะขายพวก เอ่อเครื่องสาร นะครับของฝากนะครับ เครื่องหอมนะครับเพียบเลยตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ผมทะลุมาก็จะมาเจอ โซนนี้เขาจะทุกทีเขาจะเรียกตรงนี้ว่าหอนาฬิกานะครับทุกคนนี่ ครับก็จะมาทะลุแล้วก็ฝั่งข้างในนู้นก็จะ เป็นซอยสิบโอ้ยเป็นโครงการสิบหกนะครับที่เราจะเดินข้ามไป โอ้โหตรงนี้มีรองเท้าครับทุกคน ซอยยี่สิบสามนะครับโซนนี้เป็นรองเท้าครับ นี่ ราคาถูกมากเลยครับ โอ้โหเพียบเลยครับมีให้เลือกเยอะเลย แต่จุดประสงค์ของเราคือเราจะมาหาของกินกันนะครับ เราจะไปดูกัน นะครับช้อปปิ้งเราคงไม่เท่าไหร่แล้ว นะครับเราจะมาหาของกินกันในจตุจักรว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง ก็ไปกินหมูย่างไปแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อกลับ นะครับ ได้หมูย่างแล้ว ได้ เอ่อ น้ำปั่นแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่โซนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าโซนตรงนู้นน่ะ จะมีของกินอะไร ผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่มาเดินจะมีแถวๆนู้นนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโซนข้างหน้า ส่วนมากตรงนี้จะเป็นโซนที่วัยรุ่นค่อนข้างจะเยอะ เสื้อผ้าแนวแฟชั่นเยอะนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากเลยทุกคน นะครับ บางร้านตอนนี้เราก็ใช้คนละครึ่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับก็เป็นเสื้อผ้านะครับของใช้นะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เหมือนว่าในซอยก็จะมีพวก คาเฟ่นะครับ เบเกอรี่อะไรบางร้านนะครับ เยอะเลยนะครับ ตอนนี้คนก็จะเยอะมากนะครับ แหล่งรวมวัยรุ่นเลยครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าซอยมา อย่างนี้เป็นซอยห้านะครับ โครงการสี่เนาะนะครับ เราก็จะไปดู ในนี้ก็จะมีพวกเสื้อผ้าอยู่นะครับ
ที่จอดไว้บริเวณโครงการสิบเจ็ดนะคะขอให้ท่านนะคะช่วยกัน
นะครับทุกคนนี่ก็จะขายเสื้อยืดนะครับอืมครับ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องหนังนะครับ มีกระเป๋าหนังพวงกุญแจ นี่น่ารักเลยนะครับอืมนะครับ เป็นพวก gift shop เล็กๆน้อยๆนะครับ ของฝากเล็กๆน้อยๆครับนี่รองเท้าครับ
อืมน่าจะจบที่สิบเอ็ดละ
ทุกคนโซนนี้ก็ของเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นแนวแฟชั่นเหมือนกันแต่โซนนี้ก็จะเป็นแอบ in trend หน่อยนะครับนะครับ มีเสื้อผ้าแฟชั่นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยคนเยอะมากเลยร้านนี้ เป็นแนวที่แบบว่าแต่ละแต่ละร้านเขาก็จะดีไซน์เองนะครับ มีเอกลักษณ์ของแต่ละร้านเองนะครับ ดูแล้ว ทีนี้โอ้โหทางนี้ น่าสนใจเป็นคุกกี้ครับผม คุกกี้ไส้ทะลัก อันนี้เขาบอกว่าจากเกาหลี นี่ ทุกคนเราก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาขา อีกสาขาหนึ่งนะครับของมิรุคุ นะครับ อยู่ที่ซอยสี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ เมื่อกี้เราไปกินอีกสาขาหนึ่งอันนั้นจะอยู่ฝั่งแถวตึกแดงนะครับ อันนี้ก็อยู่อีกสาขาหนึ่งในซอยโครงการสองนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกาแฟ เป็นเหมือน เอ่อกาแฟมะพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสั่งกันดูนะครับ เอากาแฟครับผม
ค่ะกาแฟใส่อะไรคะใส่ไอติมไหมคะ
ใส่ครับ
ถ้าเป็นจะมีอันนี้ค่ะเอสเปรสโซ่กะทิหรือไอซ์ลาเต้กะทิ
เอาเป็นไอซ์ลาเต้กะทิก็ได้ครับเท่าไหร่ครับ มาแล้วครับทุกคนลาเต้ใส่ไอศครีม เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะครับ อืม ก็โอเคนะครับทุกคนก็คือลาเต้แล้วก็เพิ่มไอศครีมเข้าไป นะครับ แก้วนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับทุกคน ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อร้านเขาชื่อว่าร้านอะไรนะเนี่ย Coconut Crispy is is Happy Coconut นะครับ อืม เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะครับ หน้ามันมากเลยทุกคน เพราะว่าร้อนมากเลยครับ อืม เป็นไอศกรีมมะพร้าวอ่อนทุกคน อืม เป็นไอศกรีมมะพร้าวอ่อนอร่อยมากเลยครับ จริงๆเลย เป็นเนื้อมะพร้าวเลยครับทุกคนกัดเข้าไปในเนื้อมะพร้าวเลย อืม อืมอืม อืม มันจะเป็นเนื้อมะพร้าวเลยครับทุกคน อร่อยครับ โอ้โฮ วันนี้ได้ทานทั้ง หมู กาแฟมะพร้าว นะครับ แล้วก็ขนมนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ช็อปปิงด้วย นะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเดินมาหลายที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ คงจะต้องกลับก่อนนะครับ เพราะว่ามันมาหลายชั่วโมงแล้ว นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเดินออกกลับเลย นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกัน เพื่อนๆติดตามนะครับผม แล้วเดี๋ยวขากลับเราจะไปแวะซื้อหมูอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ เพื่อนๆขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย